มีอยู่คนหนึ่งไม่อนุญาต
ไม่
ก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเขาทำบุญไป
ก็ไม่เป็นไรเขาไม่อนุญาตสักคนหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอให้ทำเถอะมาบอกผม
แต่อย่างน้อยได้หก
ผมมีทางออกให้หมดอ่ะ
ยังคงเป็นเรื่องราวที่แฟนๆยังติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกันอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับพี่เมฆวินัยไกรบุตรนะครับหรือว่าพี่เมฆหัสนัยไกรบุตรครับที่ยังคงรักษาอาการตุ่มน้ำพองสุดทรมานมานานกว่า 5 ปีนะครับซึ่งก็ลองมาหลากหลายวิธีการนะครับทั้งแพทย์แผนปัจจุบันนะครับแล้วก็ทางเลือกจนกระทั่งมาเจออาจารย์ไพศาลนะครับที่นิมิตเห็นเจ้ากรรมนายเวรทั้ง 7 คน หลังจากที่ทำพิธีเปิดบุพกรรมตามที่อาจารย์เนี่ยได้แนะนำไปนะครับจนนำไปสู่การทำพิธีขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวรทั้ง 6 คนจนกระทั่งได้พบเจอกับคนที่ 7 ครับแต่ปรากฏว่ากลับเจออุปสรรคครั้งใหญ่ฮะเมื่อเจ้ากรรมนายเวรคนที่ 7 นั้นนับถือศาสนาอิสลามครับและไม่มีความเชื่อในเรื่องของชาติที่แล้วจึงไม่อนุญาตให้อโหสิกรรมเพราะเชื่อว่าไม่ได้ทำอะไรให้กันในชาตินี้นะครับ โดยเพจพี่หนุ่มคงกระพัน FC นะฮะยังได้โพสต์ข้อความด้วยว่าทำอย่างไรเจ้ากรรมคนที่ 7 ไม่อโหสิกรรมอาจารย์ไพศาลแสนชัยซีซั่น 3 เรื่องราวของวินัยไกรบุตรกับการขออโหสิกรรมในสิ่งที่ทำไว้ตั้งแต่อดีตชาติเดินทางมาถึงเจ้ากรรมนายเวรคนที่ 7 แล้วแต่เกิดอุปสรรคครั้งยิ่งใหญ่เมื่อเจ้ากรรมนายเวรคนนี้ไม่ยอมให้เข้าขออโหสิกรรมเพราะไม่เชื่อในเรื่องของอดีตชาติเนื่องจากนับถือศาสนาอิสลามหนุ่มคงกระพันจึงต้องเดินทางไปพบกับดร.อิบรอนมารูลีมเพื่อสอบถามเรื่องราวความเชื่อทางศาสนาอิสลามและเรื่องราวของโลกหลังความตายของทางศาสนาอิสลามว่ามีความเชื่ออย่างไรรวมไปถึงประเพณีปฏิบัติของศาสนาอิสลามว่าแท้ที่จริงแล้วเป็นอย่างไรโดยพี่หนุ่มคงกระพันนะครับได้มีโอกาสสัมภาษณ์เปิดใจดร.อิบรอนมาลูลีมศาสนาจารย์ด้านอิสลามท่านกล่าวในคลิปนะครับบอกว่าเวลาขอโทษกับพระเจ้าทำได้โดยตรงคือไปที่มัสยิดทางอิสลามเราไม่มีสื่อกลางเราขอพระเจ้าโดยตรงสิ่งที่เราทำผิดเราก็ขอกับพระเจ้าโดยตรงแล้วก็อย่าไปทำอีกขออภัยจากสิ่งที่เคยทำหลักศาสนาเป็นแบบนั้นมีคำกล่าวมีหลักการที่เขาสอนในอิสลามมีคำว่ามาอัพคือการให้อภัยเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่พี่หนุ่มถามต่อครับว่าคุณวินัยไกรบุตรมีเจ้ากรรมนายเวรอีก2คนที่เป็นมุสลิมท่านหนึ่งเสียไปแล้วอีกท่านหนึ่งก็มีชีวิตแต่ท่านบอกว่าไม่มีเรื่องชาติที่แล้วไม่อนุญาตให้ทำถ้าคุณวินัยจะมาขอทำแก้กรรมกับอาจารย์อาจารย์จะตอบว่าอย่างไรด้านอาจารย์ก็ตอบนะครับว่าในหลักการของศาสนาอิสลามนั้นไม่มีเรื่องชาติก่อนเราไม่เชื่อเรื่องอดีตชาติแต่อาจารย์จะขอพรให้หายจากโรคร้ายที่เขาเป็นอยู่ผมจะลูบหัวเขาไม่ต้องอโหสิกรรมหรอกอาจจะเป็นกำลังใจให้เขาก็ได้คือทางศาสนาอิสลามเราเชื่อแบบนี้ซึ่งทางด้านของพี่เมฆวินัยไกรบุตรนะครับได้เปิดใจกับอีจันถึงการเป็นคนศาสนาอิสลามและทำพิธีขอขมากรรมแบบชาวพุทธรวมไปถึงเจ้ากรรมนายเวรคนที่ 7 นั้นที่ไม่อนุญาตให้ขออโหสิกรรมเนื่องจากเป็นชาวอิสลามโดยพี่เมฆเปิดเผยนะครับบอกว่าคุณอยากจะมีชีวิตรอดหรือจะสนใจคนในสังคมจะตายก็ยอมไม่เป็นไร คุณเลือกอะไรสำหรับผมผมเลือกที่จะอยู่รอดอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขดูแลลูก หลังจากนี้ไปใครจะว่าอะไรคนสองศาสนาคนหลายศาสนาคนไม่มีศาสนา ไม่เป็นไรตนอโหสิกรรมให้ทางของตนมันตันแล้วตนมาสุดทางแล้วไม่กลัวแล้วผมจะไม่หยุดผมจะไปให้สุด แต่ทว่าแท้ที่จริงแล้วครับพี่เมฆนั้นอาจจะไม่ได้เจอกับทางตันก็เป็นไปได้นะครับ เนื่องจากหากย้อนกลับไปในคลิปของพี่หนุ่มคงกระพันในรายการคุยคุยคนอาจารย์ไพศาลซีซั่น3เปิดนิมิตเจ้ากรรม2คนสุดท้าย เมฆวินัยพี่หนุ่มครับเคยถามอาจารย์ไพศาลแล้วฮะว่าหากมี1คนที่ไม่อโหสิกรรมให้นั้นเนี่ยจะทำอย่างไรด้านอาจารย์ไพศาลครับก็ตอบแล้วนะฮะว่าไม่เป็นไรก็ทำบุญกันต่อไปแต่ขอให้ได้ทำเถอะถ้ามีอะไรให้มาบอกอาจารย์อาจารย์เนี่ยมีทางออกให้หมดมีทางแก้ให้ใกล้เคียงกันที่สุดทำให้ดีที่สุด เอาล่ะครับคุณผู้ชมฮะคงจะต้องมารอดูกันต่อไปแหละครับว่าท้ายที่สุดแล้วบทสรุปของการขอขมากรรมทั้ง7เจ้ากรรมนายเวรของพี่เมฆวินัยไกรบุตรนั้นจะจบลงอย่างไรและพี่เมฆจะหายขาดจริงหรือไม่ต้องรอติดตามกันต่อไปครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ YouTube Channel Top DARA และเพจ Facebook Top DARA ได้เลยนะครับ